สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอัปเดตรายงานสถานการณ์วัวเนื้อวัวนมประจำเดือนธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันดูนะคะ กับฝ่ายขายของทางเรานะคะ ASP Ruminant แต่ละคนในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคนะคะ ว่าจะมีสถานการณ์อัปเดตเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ครับก็สำหรับการอัปเดตสถานการณ์โคเนื้อและโคนมนะครับในโซนภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับอันดับแรกนะครับมาดูกันที่โคเนื้อก่อนนะครับโคเนื้อที่มีน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมนะครับในช่วงนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบสอง บาทโดยประมาณนะครับแล้วก็จะมีในช่วงนี้นะครับที่เป็นค่อนข้างที่นิยมเลยก็คือวัวไซส์เล็กนะครับเป็นวัวลงใต้น้ำหนักไม่เกินสี่ร้อยกิโลกรัมนะครับในช่วงนี้ก็จะมีคนจำอยู่ที่ราวๆหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสี่ บาทโดยประมาณ นะครับอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของโคนมนะครับในช่วงนี้นะครับก็ยัง เป็นช่วงที่วัวทยอยคลอดมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ทางฟาร์มส่วนใหญ่นะครับก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของต้นทุนในฟาร์มนะครับแล้วก็ต้นทุนการผลิตแล้วการผสมติดนะครับอันนี้ก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งในฟาร์มนะครับซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลกำไรของฟาร์มนั้นได้นะครับถ้าสามารถจัดการดี ดีๆนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์โดยทั่วไปในพื้นที่นะครับ
โคเนื้อโคนมในพื้นที่ภาคเหนือนะครับสำหรับเดือนธันวานี้ยังค่อนข้างเงียบนะครับ ทั้งโคเนื้อและโคนมนะครับทั้งด้านของโรคระบาดและก็ตลาดต่างๆนะครับ สำหรับโคนมในช่วงนี้ก็นมค่อนข้างทรงตัวนะครับ เอ่อแล้วก็อาจจะมีพวก ปอดมีพวกอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับสำหรับในการเลี้ยงโคนมนะครับ สำหรับโคเนื้อหลักๆก็ยังเป็นภาวะของราคานะครับ เอ่อวัวโครงราคาน่าจะตกต่ำลงไปถึง หลุด แปดสิบ บาทไปแล้วนะครับสำหรับโคเนื้อ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับสภาวะโคเนื้อโคนมในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ และเนื่องในโอกาสนี้นะครับปีใหม่กำลังจะมานะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ทั้งผู้ชมและก็เกษตรกรทั้งหลายนะครับขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ภาคอีสานประจำเดือนนี้ โคเนื้อที่มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโล ราคาจะอยู่ช่วง แปดสิบถึงแปดสิบสาม บาท โดยสถานการณ์ เรื่องโรคนั้นในปีนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยมาก และโคนมในช่วงนี้ โคนั้นได้เริ่มมีการทยอยคลอดออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทำให้ปริมาณน้ำนม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราคาน้ำนมจะอยู่ช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านที่ทำธุรกิจปศุสัตว์ ขอให้ธุรกิจนั้นเจริญรุ่งเรือง เงินไหลมาเทมา รวยๆ เฮงๆ โคออกลูกมาเยอะๆ เพศที่ต้องการ เนื้อเยอะๆ นมเยอะๆ กันทั่วหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับอัปเดตสถานการณ์และก็ราคาในแต่ละพื้นที่นะคะก็เดือนนี้เดือนธันวาคมนะคะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่พวกเราจะไปสู่ปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางพรเนี่ยก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของทาง เอ เอส พี Ruminant นะคะในการอำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะตอนนี้หน้าหนาวแล้วด้วยนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลวัวในฟาร์มเพื่อที่ว่าปีหน้าเนี่ยจะได้มีผลผลิตที่ดีเป็นที่น่าพอใจให้กับเกษตรกรทุกๆท่านนะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของพวกเรา เอ เอส พี Ruminant เนี่ยพวกเราก็มี สินค้ามากมายนะคะสามารถทักสอบถามพวกเรามาได้ก่อนเลยนะคะทั้งทาง Facebook นะคะแล้วก็ทาง ไลน์ แอท เอ เอส พี Ruminant นะคะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะคอยตอบคำถามนะคะแล้วก็ฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง เอ เอส พี Ruminant และก็เครือ เวทโปรดักส์ กรุ๊ป ด้วยนะคะในปีหน้าเราก็จะนำเสนอสิ่งดีๆรวมถึงสัมมนาดีๆให้กับทุกๆท่านต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ